เทพพระพฤหัสท่านจรลีในครั้งนี้ วันที่29มีนาไปจนถึง28กันยายนชาวลัคนาราศีสิงห์ดวงเปลี่ยนถ่ายไปในทางที่ดี ที่ผ่านมาดาวพฤหัสบดียังอยู่จุดที่ให้แสงถึงดวงชะตาไม่ได้นะครับตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ นะพอว่ามาวันที่29มีนาคมเทพพระพฤหัสบดีท่านจรลีเข้ามาให้แสงถึงดวงชะตา เล็งมาที่ดาวประจำตัวซึ่งเป็นดาวอาทิตย์ ดังบทกรโหราศาสตร์ขีดเขียนไว้ชัดเจนว่า อันหนึ่งครูถูกพระสุริเยศและวิประเวศเล็งครูดูงามสมพระจันทร์ต้องราหูคู่นิยมเป็นอุดมโชคใหญ่ในชะตา อันหนึ่งครูถูกต้องพระสุริเยศ ก็คืออาทิตย์ กับพฤหัสบดีดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์ ดาวครูคือดาวพฤหัสเล็งมาหาดาวประจำตัวคุณ เป็นดาวคู่มิตร อาทิตย์เป็นมิตรกับครู ฉะนั้นชาวลัคนาราศี สิงห์นั้น คุณเอาคำพยากรณ์ของผมไปใช้ให้เป็นประโยชน์ นะครับผมมาบอกคุณแล้ว ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นการเกิดไอเดียใหม่ๆการเกิดไอเดียใหม่ๆหรือได้ลงทุน หรือได้ทำอะไรใหม่ๆมันจะนำโชคมาสู่ตัวคุณ โดยเฉพาะนักลงทุน ที่เอาเงินไปเป็นตัวล่อในการก่อผลกำไรตรงนี้นะครับชาวลัคนาราศีสิงห์มีโอกาสที่ดีเข้ามาสู่ชีวิต มีโอกาสที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตาในการทำกำไร นะครับนะอันนี้บอกแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง หัว ปัญญา ไอเดีย บันเจิด ไอเดียบันเจิดคิดอะไร สำเร็จคิดอะไรสร้างได้ก่อได้ คิดอะไรมันเป็นไปตามที่ใจหวัง หรือ ขอให้มีความมุ่งมั่นปรารถนาก็แล้วกันนะ ทะเยอทะยานเข้าไว้เรียนรู้เข้าไว้มันเป็นไปตามที่ใจหวังที่แบบฉลุยเลย นะครับ นะอันไหนที่ทำไม่ได้ให้หามิตรจะเจอมิตรที่ดี หรือผู้ใหญ่อยู่ดีมีผู้ใหญ่มาเป็นมิตร คนอาวุโสกว่ามาเป็นมิตรมาเกื้อกูลผลักดันชีวิตมาเกื้อกูลผลักดันดวงชะตา ท่านใดรอการปั๊มบุตรมานาน ช่วงเดือนนี้นะครับดาวพฤหัสบดีคือดาวลูกเนี่ย โคจรเล็งไปที่ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัว เกิดโชคในเรื่องของบุตรบริวารบางท่านได้บุตรบริวารใหม่ ได้สัตว์เลี้ยงถ้าเอาสัตว์เลี้ยงมาในช่วงนี้ได้สัตว์เลี้ยงที่เสริมดวงชะตาเกื้อกูลดวงชะตาให้เกิดสิ่งที่ดี นะ หรือว่าแม้กระทั่ง จะเอาบริวาร นะครับ จะจ้างบริวารใหม่ท่านใดที่มีลูกน้องมีผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่แล้วจะได้บริวารที่ดี เก่ง ซื่อสัตย์ เข้ามาสู่จริงๆแล้วถ้ามีบริวารเยอะมันก็ต้องมีคนดีกับคนไม่ดีปนเปกันไปแหละแต่เราจะได้บริวารมือดีด้วย นะครับที่ดีมากๆเลยนะครับ ไว้ใจได้ นะครับเข้ามาสู่ดวงชะตาหรือท่านใดที่ว่ามีลูกน้องเป็นทำงานประจำก็ตามการที่จะเกื้อกูลบริวารจะนำมาซึ่งความสำเร็จ บุตรบริวารจะเกื้อกูลชีวิตช่วยเหลือเกื้อกูลผลักดันชีวิตเข้ามาสู่ความสำเร็จ นะครับ ดาวยังแปลอย่างหนึ่งว่าชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น อารมณ์ทางวิถีจิตใจนั้นจะไปทางบวกมากขึ้นจะมีเหตุบางอย่างให้คุณมองโลกบวกมากขึ้นกว่าที่ผ่านมา นั่นหมายถึงว่าความคิดคุณจะมีเชิงโพสิทีฟมากขึ้น คิดอะไร ถ้าคิดบวก แรงขับเคลื่อนแรงอำนวยรัศมีแสงของเทพพระพฤหัสบดีนั้น จะเกื้อหนุนดวงชะตา ให้มีความสำเร็จในด้านต่างๆนะครับคนเราจะสำเร็จได้ต้องมีการคิดบวกฉะนั้นดาวส่งให้คุณคิดบวกคุณอย่าคิดลบเด็ดขาด นะครับสิ่งต่างๆจะเข้ามาสู่ตัวคุณสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ตัวคุณแน่นอนกำลังของกุศลเก่าของคุณนั้น กำลังจะเทมาที่ตัวคุณ นะครับกำลังจะเทมาที่ตัวคุณ และอีกอย่างหนึ่งมีโอกาสเกิดการค้าขายเกิดการลงทุนเกิดขึ้นกับดวงชะตา ฉะนั้นท่านใดที่ทำงานประจำอยู่ถ้ากำลังวางแผนพอดีเหมาะเจาะกับที่ผมพยากรณ์ หรือกำลังไม่ทำ กำลังคือยังไม่ทำนะครับยังไม่ทำก็ไปทำไปสร้างไปก่อความสำเร็จนั้นมันมีมาเข้าสู่ดวงชะตาคุณ นะครับความสำเร็จนั้นเข้ามาสู่ชีวิตคุณ นะครับการเจ็บป่วยเจอหมอดีรักษาได้ยาดี นะท่านใดที่เจ็บป่วยนะ ไปหาหมอได้ยาดีได้หมอดี วัยเรียนวัยศึกษาได้ครูบาอาจารย์ที่ดีได้ตำรับตำราเรียนที่ดี ได้สื่อการเรียนการสอนที่ดีหรือกำลังรอการสอบบรรจุ ท่านใดกำลังรอการสอบบรรจุหรือท่านใดกำลังรอการสอบเรียนต่อ มีมุมที่จะประสบความสำเร็จ ท่านใดที่รอโอกาสในเรื่องของงานต่างๆมีมุมที่จะรับการสำเร็จต่างๆตามที่ใจคุณมุ่งมั่น นะคือคันลองมันไปในมุมที่ดีอยู่ที่ดาวเดิมว่าจะดีมากดีน้อยขนาดไหนแต่มันต้องไปในทางที่ดีเมื่อเทพพระพฤหัสบดีท่านมาอำนวย โชคอำนวยสุภโชคอำนวยลาภผลอำนวยมหาลาภให้กับคุณตั้งแต่วันที่29มีนาไปถึง28กันยา ฉะนั้นอยู่ที่คุณแล้วคุณจะสร้างคุณจะก่อเพื่อรับแรงเอื้อมของดาวพฤหัสบดีหรือไม่นะครับพยายามคิดบวกคิดดีสร้างสิ่งที่ดีผลลัพธ์ดีๆจะถูกเหวี่ยงเข้ามาสู่คุณแน่นอน ท่านที่โสดอยู่มีโอกาสได้กินเด็ก มีโอกาสพบรักมีโอกาสเจอคนที่แบบ อาจจะเด็กกว่าแต่นิสัยเป็นผู้ใหญ่ดูเป็นผู้ใหญ่หรือมีการศึกษามีวุฒิภาวะที่ดีเป็นคนที่ชอบศึกษาชอบเรียนรู้ เนี่ยมีคน ดูดีภูมิฐานเข้ามาสู่ตัวคุณ หรือท่านใดที่รอการแต่งงาน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดี เป็นช่วงจังหวะดวงดาวที่ดีการแต่งงานจะเกื้อกูลในสิ่งต่างๆแต่งปั๊บท้องปั๊บเลย นะครับและอีกอย่างหนึ่ง ท่านใดที่แบบกำลังคุยกันอยู่ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงตัวตัดสินใจ ว่าคนไหนนั้นจะแนบแน่นแน่นแฟ้นนะกำลังตัดสินใจสมมติมีคนคุยหลายคน ช่วงจังหวะนี้แหละจังหวะดวงดาวตรงนี้เนี่ยจะทำให้คุณนั้นตัดสินใจเลือกคนใดคนหนึ่งหรือท่านใดที่แบบ โดนทิ้งไปถ้ามันจะกลับมาในช่วงนี้หรือถ้าไม่กลับมาคุณเจอคนใหม่ที่ดีกว่ามันอีก นะมันเป็นช่วงดวงดาวที่ขึ้นมันก็ขึ้นนะครับ connection เครือข่ายต่างๆเข้ามาสู่ตัวลาภผลรายได้ไม่เคยถูกหวยในช่วงแต่29มีนาไปจนถึงประมาณวันที่28กันยาเนี่ยมีโอกาสถูกนะครับนะช่องทางรายได้ใหม่หรือแม้กระทั่งโชคลาภต่างๆหรือว่าการ ท่านใดรอเงินตกเบิกอะไรต่างๆมีมุมที่จะได้มาด้วยนะครับฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผมพยากรณ์ตรงนี้เอาไปล่อจิตใจเอาไปผลักดันชีวิตเอาไปสร้างโอกาสสร้างสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นกับดวงชะตา ดวงคนเรานั้นกรรมแตกต่างกันพื้นดวงรากแตกต่างกันแต่สิ่งที่ผมพยากรณ์นั่นคือดวงดาวจร ฉะนั้นชาวลัคนาราศี สิงห์นั้น ถ้าใครทำงานกับคู่ครองกับคนรัก จะเกิดสิ่งที่ดี มีความสำเร็จ นะหรือว่ามันแม้กระทั่งว่า มีคนเข้ามาในสายงานอะไรต่างๆในตรงนี้จะดีมากเลยทีเดียวคือมันต้องสโลกับดวงช่วงนี้ด้วยแล้วก็ ท่านใดที่จะมีหุ้นส่วนต่างๆในช่วงนี้มีได้เลย นะครับมีได้เลย จะได้หุ้นส่วนที่ดีได้ประโยชน์จากเขาด้วย นะครับไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งนะครับฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ผมต้องบอกว่า มีมุมที่ดีในดวงชะตาดังที่ได้เอ่ยคำพยากรณ์ไปเบื้องต้นแล้ว วันนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับผมจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงวันนี้สวัสดีครับ